เพราะว่าเดี๋ยวให้แม่ออฟเอาหญ้าหวานมาให้เราจะไปปลูกที่สวน นะครับหญ้ากับหญ้าเนเปีย นะครับจะไปปลูกไว้แล้วให้น้องกินได้เราจะเกี่ยวใส่กระสอบแล้วก็อัดใส่รถคอนเทนเนอร์มา ตรงเนี้ย
เอาที่มันได้อยู่หรอวะ
ไอ้ตอนนี้ไปไหนนานๆก็คงจะยากแล้ว ไปสวนนี่ก็ไปแป๊บนึง
ลุงพัน ฮะ หายังมาตัดเด้อ
ไปดูสวนไปรดน้ำอะไรก็ต้อง
โอเค
พอ น้ำออกมาต้องรีบกลับมาให้เร็ว รีบกลับมานานไม่ได้ นะครับ ดีกว่า น้องเก็บหญ้าได้
ตองเอ้ยหนูมาเปิดไฟหน้าบ้านดิ
ไม่ต้องตอนนี้น้องยังกินหญ้าไม่ได้
เจ้าโตเขาเห็นยังอยู่นั่น
หญ้ามันอุ่นค่ะโอ้หญ้ามันอุ่นถึงว่า กันเหลือบ กันอะไรได้โอ้ครับ เดี๋ยวจะไปเอาฟางพรุ่งนี้ไปซื้อฟางมาให้เขา โอเคนะครับ FC ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเวลาก็เลยเยอะไปแล้ว
รอแป๊บนึง ตอนนี้รู้แล้วใช่ไหมคะว่า
นะเวลาเลยไปเยอะมาก
จะเอาไว้ที่ไหนนะคะ
นะครับก็ พรุ่งนี้ก็จะอัปเดตให้ดู
เดี๋ยวรอยกก่อนเดี๋ยวแอดลองจะบอกนะ
นะครับน้อง นำโชคก็จะอัปเดตดูเรื่อยๆ
จะเอาเข้าไปไหน
นะครับดูความเปลี่ยนแปลงดูความเจริญเติบโตของเขาไปเรื่อยๆ
เอาไว้ในห้องน้องตอง เพราะว่าเดี๋ยวมันเสื้อผ้า
นะครับวันที่เราเห็น
เอาได้แล้ว
ที่ไหนของหญิงตามมาอีก
เขาเจริญเติบโต FC ทั่วโลกผู้ใหญ่ใจดี
เขาได้ยี่เราเอาตะแคงลงนั่นนี่แล้วจะตั้ง
นะครับเห็นความเติบโตความใหญ่ของเขาแล้ว กินอาหารเองได้นะครับเห็นแล้วก็น่าจะดีใจกันทุกท่านนะครับก็จะเป็นความสุขอีกอย่างหนึ่ง นะครับขอบคุณมากนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีนะครับ
เอาเข้าทางไหนลงมา
ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ
ทางนั้นมันหลายประตูใช่ไหม ไม่ที่เข้าได้นะเข้าประตูนี่ยังไปเข้าประตูนั้นเนี่ย บอกกันทางนี้ได้ป่ะ
เข้าได้ทีแล้วบ่ได้ไปอ้อม
ระวัง
เร็วรีบอาบน้ำมาเร็วออกมาเร็ว
ผม
ระวัง
อะไร
มาเปิดประตูข้างหน้าเห็นไหม
เออ
ถ้าพูดมันเข้าสองประตูกูได้ยังชีวิตน่ะ
เจ้าอาจจะต้องเอา ต้องเก็บเต็นท์แล้ว
มันทั้งนั้นมัน อันนั้นมันยากเลยทางนี้มันของหลาย
เข้าหลังบ้านก็ได้
ต้องเอาไม้เอามองนี้ตาไปนี้ก่อนมั้ง
อีกหน่อยต้องเก็บเต็นท์แล้วก็กางมุ้งเอาจะได้เก็บมุ้งบ้านจะได้ไม่เต็ม
ผมเบิ้งนะ เข้าทางหลังบ้านน่ะมันยากกว่าไหน
ของกระจับฟาดออกมาถนนนี่แหละซะก่อน เราไปเนี่ย
ว่าละเฮานี่ละฮักมุมเนี่ยมันยาวเท่าไหร่ตูจะน่ะ
เออคุณจับ
ตู้ใหญ่เด้อ
ไปบ่ได้ดอก
กุญแจมันจับอยู่ที่เหลือตัวนี้บ่ กุญแจดอกนั้น บอกว่ากุญแจที่พอเอาเธอต่อเลยค่ะ โอ้ยเฮ้ยเราก็ไม่ได้แล้วทางนั้น
มันเอายากทางนั้นน่ะ
กุญแจก็มีเลยอันเลยเอา เธอต่อถือไว้จะถึงนะดอกมันนะ
ไปแจก
เพื่อทางหน้าแล้ว
เนี่ยไปที่นี่ละ
น้องตองเก็บที่นอนก่อนลูก
ต้องเก็บกระดาษที่นอนเอาไว้ตรงนี้
เก็บที่นอนแอบไว้ก่อนแล้วจะเอาไว้มุมไหน
เอาไว้ข้างล่างข้างเท้า
ไม่ได้ไม่ได้เอาไว้ในห้องนอนน้องตองเลยทีเดียว
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงพลช่องลุงพลป้าแตนแฟมิลี่นะคะ
นั่นแหละเอาไว้ตรงนี้แต่ว่าต้องเอาไว้ ตรงนี้
ไหนเดี๋ยว
ขณะนี้นะ
น้องตองหันหัวไปไหน
ลุงรถลุง พันนะคะมาทำอะไรที่หน้าบ้าน
หันหัวไปตรงโน้นแล้วก็เดิน
ลุงหว่างนั่นเองนะคะ
ครับผม
อ้าว
ครับสวัสดีครับผม
มาจะไดคะคือมาค่ำมามืดแท้เนาะ
เดี๋ยวเอาราวผ้าที่
ก็หลังจากที่
มื้อนี้
เอาราวผ้าที่ออกก่อนเพราะว่า
เฮา
แค่ตู้เสื้อผ้านะน้องตองน่าจะใส่ได้หมดเลย ตู้มันใหญ่มาก
เอาเหล็กมาเนาะเอาเหล็กมาลง
การแล้วบอก
เอาเหล็กมาลงเนาะ
ค่ะ
เอาเหล็กมาลงบ้าน
ค่ะ
บ่
ที่จะทำบ้านป้าดาครับอันนี้เนาะ
อืม
เรียบร้อยแล้วก็พอดีกลับไปตรงหน้าบ้านบ้านนี้
ค่ะ
ก็กำลังถ่ายคลิปอยู่พอดีทางพี่พิรวันบอกว่าพาค่อยไป วานอนนิวาสแหน
อื
ผมก็เออโอเคไปเลยก็ไม่ได้รู้ว่าไป
ม
<laughs> แบบไหนยังไงก็พาเพื่อนไปทีนี้ก็คือไปร้าน
ค่ะ
ที่เป็นร้านในเฟอร์นิเจอร์เนาะอยู่ทางพุ่นอ่ะ ก็ไปเลือกเฟอร์นิเจอร์ไปอะไรต่างๆ ทีนี้ก็ยังไม่รู้ว่าเอาไปให้ใครเราไม่ได้ถามนะเราไม่ได้เจาะได้จูงไปว่าคืออะไร
อ๋อ
ก็สุดท้ายก็คือโอเคเราก็นึกว่าเพิ่นซื้อให้ตัวเพิ่นเอง
ค่ะ
แต่ว่าทางท่านผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นซื้อให้กับทางน้องตองโดยทางให้พี่พิรวันนี่เป็น สะพานบุญในการดำเนินการนะ
อ๋อค่ะ
ก็ประมาณนั้น ทางไปที่ไปที่มาก็ประมาณนี้
ค่ะ
นะครับก็เสร็จภารกิจต่างๆกว่าจะ ขึ้นของแล้วอะไรต่างๆก็อยู่ในช่วงของใกล้ค่ำแล้วล่ะ
ค่ะ
กว่าจะเลือกกว่าจะอะไรนะ ก็
อืม
ต้องขอขอบคุณทางท่านผู้ใจดีเพื่อนด้วยนะครับแล้วก็ ต้องขอแสดงความยินดีกับทางลุงหว่างแล้วก็น้องตองด้วยประมาณนี้ครับ
อืมค่ะ
วันนี้ก็คือเล่าสู่ฟังนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ลุงพันธุ์
ครับผม
นี่นะคะก็จะเป็นตู้นะคะที่ FC ใจดีเพิ่นนะคะ ฝากนะคะให้พี่พิรวันเป็นสะพานบุญนะซื้อตู้ให้กับน้องตองนั่นเองนะคะ ก็จะเป็นตู้ ใหญ่เลยนะคะ
ใหญ่ไหม
ตู้เสื้อผ้านะคะ
อ๋อเรียบร้อยมัดไว้เดี๋ยวนี้ล่ะ
วางเห็นอยู่บอกกุญแจ
พอฟื้นเพิ่นก็แกะเชือกให้เรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้ก็คือเหลือแค่
แต่เลย
ดันตู้
ฮะ
เสร็จยังลูก
มันได้อยู่ที่นึงอะพี่
ขึ้นบ้าน
ออกมาใส่เสื้อผ้าเร็วเดี๋ยวจะให้พรเขา
ไม่งัดเอาบ่
นี่ มีแต่ค่ามันเหลือเลย
เข้าหน้าบ้านเหรอ
โอ้
บ่ไหวได้เอาสามคนสี่คนบ่ได้นะ
ค่าก็
ต้องหลายคนกว่านี้
แน่นอน
คนทั้งคนอ่ะ เพราะมันนัก ถ้าแบบนั้นเราต้องขนท้ายเข้ามานี่เลยถ้าเอาเข้านั่นมาท้ายมานี่เลย
เอ้ามีกุญแจดิ
อากุญแจคือว่าเราได้ไหม
นี่เจ๋ง
เฮบอก
ดอกหนึ่งเฮ้ยกล่องถือดอกหนึ่งอยู่แต่รถ
พี่ตรงไอ้ตองอยู่จะไปเอามาให้
แต่ที่เรารู้อยู่ใช่ไหม
มันไข่หน้าบ้านได้ไหม
ถ้างั้นได้ตู้ตัวนี้ไปไว้ให้ข้างหน้าไว้ก่อน
รู้อยู่
แล้วผมจะถอยท้ายเข้ามานี่ เพื่อความสะดวกครับผมเดี๋ยวผมจะเพิ่งดันไว้เนาะ เดี๋ยวค่อยที่ไทยนะค่อยเอาท้ายมานะ ครับ ค่อยที่ถอยท้ายเข้าไปฮะนะ
แต่มองนี้มัน
โอ้
เอาไปนี่ยังเบียนเอาเลย
นักบอก เพราะเขาว่ามันนักมันมีประตูกระจกนำนะอย่างเงี้ย
เขาก็ได้เอาเข้าทั้งข้างนั่นนี่แหละขาทั้งตั้งมันไปบ่ได้
ตะแคงเขา
เอาเข้าไปแล้วจะไปยก
เดี๋ยว ดันอันนี้เขาไปก่อน
มันสูงจังเม็ด
ดันเข้าไป
แล้วไปยกอยู่ทางหลัง
เดี๋ยวเบิ่งแล้วค่อยที่เอาท้ายเขาเด้อ
ครับเดี๋ยวจับ
เพราะว่าสีไข่เนี่ยนะ
เย็บระบบข้างใน
อ่ะได้ไหม
เย็บเพราะมันลงนี่ละเพราะมันลมเนี่ย มันละโล่งเทวดา
มันมีลมบ่ข้างหน้านี่
ไป
โอ้ ดินข้างหน้านี่มันบ่ลมบ่
บ่เป็นหยังเข้าไปโลด มีรถแก่ นี่เข้าไปโลด
อ่า มา
ทางนี้มันบ่ลมหรอกโอ้ยมันสิลมน้ำใต้
เลยแล้ว วนรอบนึง ฮะวนรอบนึง
ตอนนี้ก็ นะครับก็จะมีตู้มาส่งนะครับมาส่ง
ได้ใช่ไหม
อ๋อนั่นแหละมีล้มบ่เตอ
เอาไปไกลสักวัน
นั่นไม่ล้มมาน่ะ
บอกให้เข้ามานี่
เอาอย่างนี้
เอาลุงก็เรียกว่าแกะเชือกออกแล้วอ่ะ
เออ
โอ้โอ้
เออ
บ่ล่มดอก
เขารู้อยู่มั้ง
จับน้ำเพิ่นเนี่ย
ล่มก็ตะแคงใส่ขอบมันนั่นแหละ
ความแกะเชือกออกอะไร จะทุบไปไกลแค่นั้น
มันไขไม่ได้เนี่ย
ครับคลิปนี้นะครับก็จบเพียงเท่านี้นะครับก็ ฝากผลิตภัณฑ์นะครับของเครื่องหมาย TP Skin ไม่ว่าจะเป็น TP Coffee TP Coco ซีบัคทอนพัดเบต้าโคแคนเจลอาบน้ำเจลล้างหน้าครีมบำรุงผิวหน้า TP Skin เซรั่ม
ลุงหว่างมา ไขดิมันไขไม่ได้ ฮะ ไม่รู้ว่างั้นนะแสดงว่าลูกนี้เป็นลูกหลังบ้านเหรอ
ครีมกันแดดและก็สบู่ ฮันนี่โชปนะครับเสื้อคอกลม ปาริจิตนาคราชเสื้อคอปกแขนสั้นแขนยาว มาดีพีชบายรัชนีรูทินแซดบายมั่งมี สมุนไพรวังไพรยาสีฟันสมุนไพรเจมเฮิบ แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวเรือรถอรวัต01 Channel นะครับ PT มิกออย ซื้อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0927947526 0985655266 0632425644 และ 0923924458 ในนามช่องหมวดฟื้นเด้อนะครับ คลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดติดตามช่องหมวดฟื้นเด้อ แล้วก็ดูโฆษณาย้อนหลังให้ช่องหมวดฟื้นเด้อด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ